อย่าไล่หมาให้จนตรอก อย่าต้อนคนให้จนมุม มีเหตุการณ์หนึ่งในเรื่องสามก๊กถือได้ว่าเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจทีเดียว เรื่องราวเป็นยังไงเดินตามมาดามเข้ามาในตรอกกันเลยค่ะ ในตอนปลายสมัยราชวงศ์ฮั่น ในยุคที่โจรโพกผ้าเหลืองยังเรืองอำนาจ ตอนนั้นกลุ่มโจรได้ยึดเมืองเมืองหนึ่งไว้ ขณะที่ทางการก็ได้ส่งจูฮีหนึ่งในแม่ทัพใหญ่ไปปราบ ซึ่งเขาได้นำกำลังโจมตีทางทิศเหนือและตะวันออกของเมือง ขณะเดียวกันได้ให้เล่าปี่กวนอูและเตียวหุย ยกกำลังทหารไปปิดล้อมฝั่งทิศใต้และทิศตะวันตก จนในที่สุดก็สามารถล้อมเมืองได้สำเร็จทั้ง 4 ทิศ ปิดทางออกของกลุ่มโจรได้อย่างสนิท เมื่อหัวหน้าโจรไม่มีทางหนี จึงได้ส่งคนออกมาเพื่อขอสวามิภักดิ์แต่จูฮีปฏิเสธพร้อมให้เหตุผลว่า โจรยังไงก็ต้องเป็นโจรวันยังค่ำเล่าปี่จึงแนะนำให้ใช้กลยุทธ์โดยการเปิดทางหนีไว้สองด้าน เพราะเมื่อโจรทยอยออกไป เราก็ยังสามารถตามโอบล้อมจับกลุ่มได้ไม่ยาก แต่ถ้าเราปิดล้อมทั้ง 4 ด้าน กดดันไว้เหมือนเดิม โจรนับหมื่นคนเมื่อรวมตัวเป็นหนึ่งเดียว เขาจะต่อสู้โดยไม่คิดชีวิตเหมือนกับหมาจนตรอก จูฮีรับฟังข้อเสนอแนะของเล่าปี่ จึงเปิดทางหนีไว้สองด้าน และในที่สุดก็สามารถจับกลุ่มกลุ่มโจรได้สำเร็จตามแผน จากเหตุการณ์นี้เราได้เห็นการอ่านเกมของเล่าปี่ที่เฉียบคมแล้ว เรายังได้เห็นจูฮีที่มีความใจกว้าง เปิดรับฟังคำแนะนำของผู้อื่นที่มีศักดิ์น้อยกว่า รวมถึงการใช้สำนวน อย่าไล่หมาให้จนตรอก ก็ยังคงเป็นสำนวนที่ใช้ได้จริงจนถึงทุกวันนี้ค่ะ